ปรับใจปรับใช้ gyro ล้วนยังไงเหรอครับ ก็จริง ๆ มันมันไม่แนะนำอ่ะ ปรับใช้ gyro ล้วนหมายถึงว่าแบบ ถ้าปรับ setting แบบไอ เอ ดี เอส หนึ่ง Camera หนึ่งอะไรพวกเนี้ยมันไม่ work อ่ะ คือตอนใช้ gyro ล้วนก็คือการที่แบบตอนยิงอ่ะแค่แค่กดแค่ gyro ครับ ไม่ต้องลากนิ้ว อืม ใช้แค่ gyro
โอ้
อุ้ยอุ้ย เชี่ย
Watch out!
เอ้าแล้วไอ้กูแพ้หัวโตเลย เจ็บแล้ว มันเจ็บแล้วผมหัวโต
ผมอยู่ไหนเนี่ย
สวยยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยพี่นุยิงผมหน่อยพี่นุยิงผมหน่อยพี่นุพี่นุโอเคอืมยิงกู
อยู่น้อย
อุ้ยใครเพิ่งลงน่ะเต็มเลย
ไม่พี่มีคนลงช้าด้วย
กระสุนหมดว่ะพี่เชี่ย
โอ้ปาเลยครับ
โอ้เกมบ้า
เกมคุณภาพ
พี่ร้อยนัด
อ้าวบัสอยู่ไหนอะ
ไม่มีอะไรมาตอบเลย ไม่ได้ทุกคน
ครับผมนะ ใช่ไหมแพ้อะ เถื่อน
หืมไม่ตายเหี้ยอึดชิบหาย
เอ้ยเรื่องอะไรไป เหี้ยหัวโตหัวเดียว
อ้าว เตก น้ำตาจะไหล
บนหลังคา
เตะเตะ
เอ้ามาโผล่โดนท็อปพี่ ไม่หลงอ่ะ
ตัวอยู่นะข้างบนอ่ะ คนหัวยิงเลยวะเฮ้ยสองตัวสองตัวน้อง
เขาบอลคือแบบแม่งไม่ยอมฆ่ากันเลยอะ
ตามเพลงแต่มาโผล่โดน
มันไม่ได้เลยอะพี่รอก่อนรอก่อนมันไม่ยิงกันมันเจ
อุ้ยหัวโต Help me bro สวยครับครับ
ขึ้นยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมาลงมามาลงมามาลงมา
ไม่รู้เลย เอ๊ะ
ในห้องในห้องในห้อง สองตัว หลังตัวไอ้เหี้ย
ร้อย
ตัว หมดป่ะหรือเหลือตัวนึง
ไม่รู้ว่าไม่ยิงเลย
เหมือนจะเหลือนะ
อืม
ฟังก่อนวะ จะไม่ปืนลงข้างล่าง
อืม ตามก่อน
ตรงๆปะมัน
ถ้ากระโดดลงเลยลงตรงไหนวะ
อันนี้ไม่ค่อยหนุกเลยอ่ะ
มันไม่ได้คิวไง
ไม่ได้คิวอ่ะอืม
ถ้าได้คิวเหมือนอาเคียโคตรสนุกอะจริงๆ
ใช่
แล้วเล็กด้วยนะ ก่อนเล็กอะแล้วคนลงน้อย
อืมเจอกันง่ายมันก็ไม่น้อยนะ ก็ไม่น้อยนะ
มันก็น้อยกว่าอาเคนอะ
อาเคนหนัวจริง
เออ
อ่าไม่ได้ฟิตไปแล้วหรอมันใช้ไม่ได้ครับ เราห้องมีคนใช่ไหมพอดีเลยถึงละ
พอดีเลย
ใช่ครับใช่ อยู่ข้างบนอ่ะ
เฮียคุณสามปะ
ฮะข้างบน
Attack the mark.
อ๋อ
อ๋อตกใจ
บนเขา นึกว่าบนเขา
เฮียคุณสามปะคุณสามปะน้อง
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาให้คนอื่นเลย อ๋อเห็นแล้ววิ่ง
ทามาเขียว
เอาเฮีย
เฮ้ยตอนนี้ได้ปะ ไหนวะ
วิ่งมาหลังนี้วิ่งหลังนี้วิ่งหลังนี้
Watch out!
เอ๊ะนะ
เดี๋ยวไปรอขึ้นดาดฟ้าเวลาก็เซอร์ไพรส์ ให้มันแบบชุดเดียวเที่ยวสวรรค์เนี่ยไปไหนแล้ววะไม่เห็นขึ้นดาดฟ้าเลย
บันไดก็ไม่เห็นไปดูบันได
เฮ้ยนี่กันชั้นหนึ่ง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 นี่
Watch out!
เห็นปะเห็นปะเออฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่เอ๊ะ
รอรอรอ
อ้าว
เอ้าใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
อ้าว โอ้ผิดแผนแล้วโอ
โอ้้เฮียวิ่งลงเลยน้องลงเลยด่วนด่วนให้ไว
เฮ้ยนายมีคน โอ้ผิดแผนแล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้
เฮียให้ไวเลย
แก๊งหกหกเขาไม่รีบยิง
โอเค
ดาฟ้าหัวแตกแล้วฟ้าหัวแตก
สวนก็ได้มันตัวแตกก็ได้มันตัวแตกก็ได้
หัวแตกแล้ว
มันเจ็บว่ะเฮีย
เมื่อกี้รอดาดฟ้าสามคนนะมันตาย
เจ็บแต่มันไม่ตาย โอ้เมื่อกี้นอนรออ่ะ
มันนี่แบบต้องร้องขอชีวิตอ่ะ
เมื่อกี้มันฟาร์มแบบไม่รู้เรื่องเลยเลย
อาโดนหนีไปไหนวะโดนหนีหาย
เงียบกิ๊บ แต่เมืองน้ำมีคนแน่ละ ชิวอยู่ปะ
หน้าชุบเพื่อน อุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์โอ้โห เหี้ยใจแทบสลาย
ไปได้เหรอ
ไอ้ที่ตกใจแล้วเสียงปืนโคตรดัง โอ้โหใจแทบใจแทบสลาย วิ่งไปชาร์จเมืองน้ำอยู่เนี่ย
ใจผมสลายห้าโมง
เฮ้ยมีคนวิ่งข้ามถนนด้วย
นั่งมานานมาละเฮ้ยไม่เหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว คิดจะไปไม่ลากันหน่อยเหรอ คิดจะไปไม่ลากันหน่อยเหรอ อืม
สวย นะบ้านพี่บ้านพี่
เดี๋ยวพี่เหลือระเบียงเหลือระเบียง
กำลังไปครับ
ระเบียงอยู่ระเบียงชั้นสองมั้งวิ่งเข้าไปในห้องชั้นสองแล้ว
ไม่เที่ยหนีมัน ทำยากอยู่
ระเบียงอยู่ไหนล่าสุดตอนเนี้ยชั้นสามปะ
ใช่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 
ชั้นสามอะโอเค
ที่จะมองสิบห้า เอ้ยมันตั้งโล่ตรงไหนวะ เห็นตั้งโล่อะเห็นโต้เห็นโล่ปะ
No
ไม่ไม่ไม่
พี่เดินยังดิเดินยังนั่นนี่
เดินอยู่ ดาดฟ้าเลยดาดฟ้าเลย
เดี๋ยวได้ปะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รออยู่
อุ้ย นี่แล้ว
ไปตรงไหนอะ
รอมึงเด็ดอยู่ดาดฟ้า อ้าวไม่ดาดฟ้าอ้าว
อุ้ยเจ็บ โคตร ไม่ไม่ไม่ ไป
ไม่ซื้อ
วิ่งไม่ทัน
โอเคโอเค
ไม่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 
เงี้ยเงี้ย
ออกไปทางเนี้ยออกไปทางเนี้ยออกไปทางเนี้ยออกไปทางน้องเหลืองอะเจอเลยเจอเลย
ไปเลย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 ข้างล่างอ่ะ สองตัว
นี่นี่
นี่ไงซ้ายมือซ้ายมือนั่นแหละ อีกตัวหนึ่ง
ต่อพี่
อีกตัวหนึ่ง
อุ้ยสามเลย
เรียบร้อย Sorry man I'm coming
ต่อเลย โอ้
ทำนะครับ
คนมากเลย
ยังหลังแตกเลย
เฮ้ยมีคนนั่งอยู่บนรถเลย
ไปไปแล้วไปขับไปแล้ว
เอาละเอ้ยมีรถมีรถ เฮ้ยเพื่อนอยู่บ้านปะ หาที่ลงมา เฮ้ยบ้านนี้มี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 
เฮ้ยบ้านนี้มีบ้านนี้มี โอเคไหนซื้อ
เดี๋ยวตรงข้างหน้า
คุณภาพ
หลังห้องน้ำ
เกินปุยมุ้ย
ล้างห้องน้ำเหรอ
เกินปุยมุ้ย
ใช่ใช่แล้วก็บนเขาครับบนเขาก็มี
อุ้ยเฮียบนเขาอีดับด้วย
เอดับอ่ะ
Attack the mark.
อืม
ห้องน้ำลองใช่ปะไม่สวย
ไม่ไม่ไม่ซ้ำซ้ำซ้ำ
ต่อล้อรถ
น้อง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 น้ำ
พีมันพี
อ้าว
หายไปละ
อ้าว
หายไปละ หายไปละ เฮียไม่อยู่อะ
คนหายเหี้ย คิดว่าจะเจอแบบสองตัวนั่งอยู่หลังโลอ้าว หาย
เงียบกริบเลย
เฮ้ยบ้านมีคนบ้านนี้มีคนบ้านนี้มี คน
Watch out!
มีบ้านตึกตำรวจมีคนบอกว่า
เออมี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 
เออมีมี
เฮ้ยนี่หน้าเราก็มีคนเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าไงหน้ามอเตอร์ไซค์ไอ้เหี้ยจักรยาน
อ๋อ
โอ้โหไปฟอร์แดด
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
ไปฟอร์แดด มีทนายปะ
ปั่นเพื่อพ่อเอ้ยซ้ายมือหน้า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 เลยหน้าเลย น้อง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 
มีตัวหนึ่งปะ
เดี๋ยวฝั่งนั้นแหละ โจวงมาแล้วว่ะต้องออกแล้วว่ะ คือน้องปะ
อุ้ยเชี่ย โหนั่น
ใครก็ไม่เฟด
ใครวะเนี่ย
พี่นุ๊กไปพี่นุ๊กไป
โหเฮียโดดเลยนะ
พี่ยังไม่ไป
ปล่อยมันตัวนี้ไม่ต้องซ้ำก็ได้พุ่งไปในวงเลยปล่อยมันเถอะ
พุ่งในวงเลยปะ
เราไปเล่นในวงเดียว จักรยานเยอะว่ะขอจักรยานหนึ่งได้เปล่า อุ้ยเชี่ย
อุ้ยเชี่ย
ปั๊มมีคนว่ะ
โอ้ปามี
เยอะเกิน
คิดจะหนีแบบนี้เหรอพี่นุ
ไม่ไม่ได้ไงพี่พี่ยาพี่เลือกครึ่งหลอดเองเนาะ
โอ้ไอ้เฮียยิงเชี่ยเยอะขนาดนั้นน่ะโอ้โอ้กูโดนทุกอย่างโอ้โดนทุกอย่าง
อุ้ยเชี่ยหลัง โอ้ พี่
โอ้โดนทุกอย่าง
การลงตีนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้โอ้
ฝั่งก็ยังไม่พักเลย ไม่เชื่อหู มันดุอ่ะ
พี่เอางั้นเลยเหรอ พี่เอางั้นเลยเหรอ พี่แม่งแก๊งหกหกแม่งของจริง
อืม สุดสุดจัดว่ะเอาคนเดียวยังไม่ได้ยิงใครเลย
ไปแล้วพี่
ตรงนั้นมีคนหนึ่งพี่
โอเค
ชิดห้องน้ำยิงได้ชิดห้องน้ำพี่ยิงซ้ายผมยิงขวาโอเคป่ะ
ไปบ้านเต็มเลยน้อง
เดี๋ยวช่วยชิดห้องน้ำพี่ยิงซ้ายผมยิงขวาโอเค
บ้านเต็มเลยน้อง
มันโผล่ซ้ายอยู่พี่โผล่ซ้ายอยู่ นั่นแหละ
เนาะ
บ้านเต็มเลย
ไปเพื่อนบ้านเต็มเลยมากำลังไปช่วยเพื่อน
อุ้ยไม่น็อกได้ไง
โดดมา
หมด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 
หมดเลยอ่ะ
หมดหมดสวย
ไหวพี่
ก็ยางแตกเลยทำไมยางเราแตกอ่ะ เอ้ยตีปั๊มเห็นตายวงอยู่นะ
ชีรู้เกิน
เออเซตตรงนี้ได้อยู่ ออกได้ก็ออกนะพี่นุมุมมันสู้ยากว่ะโดนสองทางเลย พี่เล่นห้องน้ำเปล่าหรือพี่จะไปเล่นบ้านพี่ พี่โชคให้เลือกให้เลือก
ได้บ้างครับ
โอเคงั้นพี่ขับรถไปเล่นบ้านเลยพี่ปล่อยผมเลยปล่อยผมเลย
พี่ถอยแล้วเนาะ เราให้หน่อยดิเราบนหวยหน่อยดิเราบนหวยหน่อย
ได้ได้ได้พี่มามา
ลงละพี่ลงละ
พี่ดูซ้ายผมพอนะพี่โชค
พี่ลงละ
เล่นบ้าน
โอเคครับ
เอ้ยมันเอามามันจะเอาเฮงวะ
กูสามไม่ต้อง
เฮ้ยขับรถลงมาแล้ว
เอาหนึ่ง
เย็ดแม่ขบวนเสด็จไปแล้ว
จะร่วงแล้วน่ะ
อุ้ยเชี่ยสวย โอ้ข้างบน ก็ถาม
ขบวนน้องหนึ่ง อุ้ยเชี่ยกระสุนหมดสัตว์
ข้างบน
ข้างบนวิ่งอยู่อ่ะ สวย
น้องเหรอ
เหลืออีกตัวหนึ่งไกลๆที่ได้ยินเสียงตัวท้ายแหละน้องอยู่น้องอยู่น้องอยู่ ยังเหลือหลังหินวิ่งมาแล้ว หมดปะสวย
ตายวงนะเห็นไหม
ไม่มี
กระสุนหมดเว้ย
พี่พี่พี่
มันอยู่ไหนหลังหลังมาที่ใกล้ๆไม่มีใช่ไหมพี่โยก
อุ้ย ชัด
Watch out!
ตายอ่ะ พี่มังเลยปะ
อ่า แถวนั้นนะครับใช่ใช่ใช่ผมมาเนี่ย
เออ
รอดปะไม่รอดดิ
ไม่รอมันครับ
โอ้ไหนซื้อรอด
เดี๋ยวตัวนั้นสุดท้ายแล้ว
ไหนซื้อ
อยู่ที่มันโผล่ตรงนั้นได้ไงวะ
เลย
อะไรวะน่ะ
เขาสึกเก้าสิบหกสิบต่างกันเยอะไหมไม่ไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็ต่างไม่เยอะแต่ต่าง ไม่เยอะแต่ต่าง